ต่อไปเป็นเรื่องของ ทรชนคนบาป ในสมัยพุทธศตวรรษที่ 11 พระเจ้าสสังกะ กษัตริย์อินเดียผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิเกิดริษยาความเจริญของพระพุทธศาสนาจึงคิดจะทำลายล้างโดยการจัดการกับวิหารมหาโพธิ์ สถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน ในวิหารนั้นมีพระพุทธรูปอันงดงามพระเจ้าสสังกะสั่งให้แม่ทัพจัดการทำลายพระพุทธรูปทันทีแล้วเสด็จออกไปตัดต้นมหาโพธิ์ส่วนภายในวิหารปล่อยให้แม่ทัพจัดการ ฝ่ายแม่ทัพเป็นผู้รู้จักผิดชอบชั่วดีไม่กล้าทำตามคำสั่งนายได้ดำริว่า ถ้าทำลายพระพุทธรูปตามโองการของพระราชาเราก็ต้องตกนรก แต่ถ้าไม่ทำตามโองการศีรษะก็จะไม่อยู่กับบ่า ในที่สุดจึงได้คิดอุบายร่วมกับคนสนิท ก่อกำแพงบังพระพุทธรูปขึ้นให้มิดชิดแล้วทูลพระราชาว่าได้ทำลายเสร็จสิ้นแล้ว พระเจ้าสสังกะชอบพระทัยพอล่วงไป7 วันก็ได้บังเกิดโรคผุพองเปื่อยเน่าไปทั่วสรีระ กษัตริย์ใจบาปนี้ได้เสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสจนสิ้นพระชนม์ฝ่ายแม่ทัพก็รีบมารื้อกำแพงออกทันที เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์แม้พระพุทธรูปยังไม่ได้ถูกทำลายแต่เป็นผลอันเกิดจากการทำอันตรายต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งพระพุทธองค์อาศัยร่มเงาในคืนตรัสรู้ อาจารย์เสถียรโพธินันทะได้ยินผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่า ท่านได้เห็นชายชราเป็นโรคผิวหนังผุพองเปื่อยเน่าทั้งตัวทั้งยังเป็นอัมพาตเดินไม่ได้ต้องเที่ยวถัดไปตามถนนขอทานเขากินชายชราผู้นี้ได้เล่าชีวประวัติให้ผู้ใหญ่ท่านนั้นฟังว่า เมื่อหนุ่มเขาได้หากินโดยวิธีขโมยลอกทองพระพุทธรูปบ้างเที่ยวขุดทรัพย์ในองค์พระปฏิมาตามวัดร้างโบราณบ้างทำให้องค์พระเสียหาย อวัยวะขาดไป บัดนี้กรรมตามทันมาสนองให้ต้องทรมานอย่างนี้หลายปีแล้วและรู้ตัวว่าหากตายลงไปก็คงต้องตกนรกแน่นอน ผู้ใหญ่ท่านนั้นเล่าว่า ได้เห็นสภาพของชายชราแล้วใจของท่านสลดใจมากเพราะมีสภาพเกือบไม่เป็นมนุษย์ ตามเนื้อตามตัวก็เน่าไปหมด ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งทีเดียวเป็นการตกนรกทันตาเห็นอยู่แล้ว